เล่าประวัติสนามกีฬาหลักเกอโลราบูกาโน สนามแห่งนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1960 และสร้างเสร็จในวันที่ 21 กรกฎาคม ค.ศ. 1962 โดยการก่อสร้างได้รับเงินสนับสนุนจากการกู้เงินมาจากสหภาพโซเวียตในบางส่วน โดยเมื่อสนามสร้างเสร็จสามารถจุผู้คนได้ถึง 110,000 คน และได้มีการลดลง 2 ครั้งระหว่างการปรับปรุง โดยครั้งแรกเหลือ 88,306 คน ครั้งที่ 2 ในปี 2006 ปรับปรุงเพื่อใช้สำหรับ AFC Asia Cup และหลังจากนั้นเนี่ยก็เหลือ 77,193 ที่นั่ง และจากนั้นก็ปรับปรุงอีกครั้งจนเหลือ 77,193 ที่นั่ง ปรับปรุงเพื่อใช้สำหรับเอเชียนเกม 2018 ที่ผ่านมา และเอเชียพาราเกม สนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ที่ตั้งอยู่ในศูนย์กีฬาโกโลราบูกาโนในเขตหมู่บ้านโกโลราตำบลตานะอาบัง ใจกลางกรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย สนามกีฬาแห่งนี้ตั้งชื่อตามซูการโนหรือบูกาโนประธานาธิบดีคนแรกของอินโดนีเซีย โดยสนามจะแบ่งเป็น 24 ส่วนกับ 12 ทางเข้า เพื่อเข้าไปในพื้นที่ส่วนบนและส่วนกลาง โดยคุณสมบัติพิเศษของสนามนี้คือการก่อสร้างหลังคาเหล็กขนาดใหญ่ เป็นวงแหวนรอบสนาม โดยเรียกว่าเติมมูเกอรัง ซึ่งแปลว่าแหวนที่บรรจบติดกัน นอกจากการที่ไม่ให้ผู้ชมต้องชมตากแดดที่ร้อนแล้ว วัตถุประสงค์อีกอย่างคือการที่ทำให้สนามนี้ดูยิ่งใหญ่อีกด้วยด้วยความใหญ่ของสนามแห่งนี้ทำให้เป็นสนามฟุตบอลของสมาคมที่ใหญ่เป็นอันดับ 7 ของโลก เป็นสนามฟุตบอลที่ใหญ่เป็นอันดับ 28 ของโลก และเป็นสนามฟุตบอลที่เป็นอันดับ 8 ในเอเชีย และแน่นอนมันเป็นรังเหย้าของทีมชาติอินโดนีเซียอีกด้วย แม้ว่าสนามกีฬาแห่งนี้จะเป็นที่รู้จักในชื่อสนามกีฬาเกโลราบูกาโนหรือสนามกีฬาเกเบกาแต่ก็มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสนามกีฬาหลักเกโลราบูกาโนเนื่องจากในศูนย์กีฬาเกโลราบูกาโนยังมีสนามอื่นๆอีก เช่นสนามเทนนิสเป็นต้นในยุคระเบียบใหม่ของอินโดนีเซีย ศูนย์กีฬาแห่งนี้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์กีฬาเกโลราเสนายัน ส่วนสนามกีฬาหลักของศูนย์ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นสนามกีฬาหลักเกโลราเสนายันเช่นกัน ก็สาเหตุที่เปลี่ยนเนี่ยก็คือจะยกเลิกนโยบายที่เป็นซูการโนทั้งหมด โดยคนที่ยกเลิกก็คือประธานาธิบดีซูฮันโตในขณะนั้น หลังจากซูฮันโตหมดอำนาจเนี่ยศูนย์กีฬาและสนามกีฬาหลักก็ถูกเปลี่ยนชื่อกลับมาตามเดิม โดยประธานาธิบดีอับดุลรามันวาฮิสตามทฤษฎีกาประธานาธิบดีฉบับหนึ่ง ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม คศ 2001 นั่นเอง โดยรวมมูลค่าการก่อสร้างของสนามแห่งนี้เนี่ยคือ 12,500 ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยถือว่าใหญ่บิ๊กๆกันเลยนะครับเนี่ยก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่าประวัติสนามกีฬาหลักเกโลราบูกาโนก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากด dislike กันล่ะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ